สวัสดีครับเต็นท์นะครับ วันนี้ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับลุงพลกับป้าแตนนะ
ครับ
<laughs> ลุงพลเป็นไงบ้าง
วันนี้มาเที่ยวค่ะวันนี้
วันนี้มาวังน้ำเขียวครับ
เหนื่อยไหมเมื่อวานโอ้โห
ก็
กี่ชั่วโมงครับ
ออกจากบ้าน5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็นมาถึงตี
5 โมงเย็น
1
ก็มาพักทานข้าวอยู่ที่สมเด็จ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ก็ขับมาเรื่อยๆครับ
ก็ที่ผมดูยูทูบเบอร์ก็ <laughs> เขาบอกว่าลุงขับไวมาก <laughs> ปัดกันไวมากบอก
เขาบอกไอ้นี่หน่อย เฟี้ยวหน่อยอะไรไม่รู้เขาบอก
คำจะง่วงนอน
เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวหน่อยเฟี้ยวฟ้าวอะไรเฟี้ยวฟ้าว
<laughs>
อ๋อเขาบอกเขาบอกมันจะดึกโกยมาดึก
อันนี้ก็ 22 องศาเดียวกันเหมือนกัน
ขับ ผมขับไม่เร็วนะขับ20 30ครับเลขท้ายมันนะ
<laughs> ก็ตกใจ 20 30นี่โอ้โหมาอย่างไวเลย
20 30 เออ
เดี๋ยวก็ไปร้านกาแฟ
ครับ
ยังไม่บอกว่าที่ไหน
แต่สู้ประดาไม่ได้นะ ประดาสัตหีบดาชแนลเนี่ยโอ้โห
ถึงแล้วค่ะพี่เต็นพี่เต็นถึงแล้ว
ขับวิ่ง ครับ
อ๋อถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อ๋อนี่ไง
เนี่ยครับ
อืม
ที่นี่มีร้านกาแฟมีสวนดอกไม้ค่ะป้าแตนไว้แบบ
อืมจ้ะ
ถ่ายรูปกันเนี่ย
ใช่แล้วก็พวกยูทูบเบอร์จะได้แบบคือมันมีที่นั่งเยอะมากลุงพล
ครับ
จ้ะ
ครับ
คือจะได้แบบจับจองที่กันแล้วก็
อืม ก็ตรงนี้กับตรงนู้นใช่ไหมทางเข้าเลยนะ
ถ่าย
ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ลัดเข้าตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้หรือว่า ตรงนู้นก็ได้มีที่จอดเหมือนกัน
อืม
เอ๊ะป้าหนูว่ามันปิดหรือเปล่า โอ้
ไม่ปิดหรอก
เหรอ
เสียงอะไรเก้งเก้งเก้งอ่ะเ
วายไง
จะพูดทำไม
จอดตรงนี้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ถึง
วายแปลว่าทำไมครับ
มาถึงแล้วค่ะ
ภาษาอังกฤษครับวายแปลว่าทำไม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ ไม่บอกนะร้านอะไรเดี๋ยว FC ตามมาเยอะหยอกหยอกหยอกตามมาได้
เด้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  เด้เด้ โอ้
อุ้ยวันนี้ ได้นั่ง BM ด้วย ครับ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับมัมก็อตเทจถ้าใคร อยากจะมาหาลุงพลอยากจะมาหาป้าแตนนะครับ ก็สามารถมาได้ แต่เดี๋ยวทนายตั้มมา ด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะตามมา ไม่รู้ว่าเขาจะถึงกี่โมงเพราะตอนนี้เขาบอกว่าเขาออกแล้ว เพราะทนายตั้มบอกว่าให้พาลุงพลมา นั่งจิบกาแฟก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาตามมานะครับ แล้วสรุปว่าทนายรัชพลมาวันนี้เลยตอนแรกบอกว่าให้จองห้องวันศุกร์นะแต่ ทักมา เต็นท์เดี๋ยวพี่ขอเอาห้องเลย <laughs> วันนี้เลยนะ วันนี้ก็น่ารีสอร์ทคนก็น่าจะเยอะแล้วนะครับ
เก็บบรรยากาศภาพรีสอร์ทก่อนนะ
จ้า ตัวเองเอาอะไรไหม
ฮะ
เอาอะไรไหมคะ
ชาเขียว
โอเค คือมัมพอเทจเนี่ยคือเป็นรีสอร์ทที่
เต็นท์
เป็นสวนนะครับ
เอาลุงพลเข้ามา
เป็นสวนสวยมาก ก็ได้เลยครับได้เลย เดี๋ยวผมขอไปบอกเขาก่อน
ป้ากับ
นี่นะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับเนาะจาก
มันใช่คนเมื่อคืนไหมเนี่ย ยิ้มยิ้ม
นี่แหละครับ
ลูกขึ้นไลน์แล้วมั้ง
โอ้ยคนเบิ่งเขาเป็นพันแล้ว
โอ้ยเอาผักขึ้นบนท่านไหนแล้ว
เขาหูไงเขาหูไงเขาหูไงเขาต้องขึ้นไปก่อน
บรรยากาศสวยงามมากนะทุกท่านเนาะ
เดี๋ยวเราให้เข้าไปข้างใน
อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เสียงอ่อยสู้ทนายสมเกียรติไม่ได้เลย
ชมวิวนะครับเนาะ วันนี้เรามาที่อะไรนะมัมค็อกเทล อันนี้จะเป็นร้านกาแฟครับร้านกาแฟ
แต่ที่รายงานให้ทนาย เสียงดังฟังชัดครับ
ต้องถ่ายกี่นาทีครับ
ขอแค่5 นาทีพอค่ะ
ก็ช่องอะไรครับช่องไหนเนี่ย
ตามติดเต็นท์
อ๋อนะคะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตามติดเต็นท์นะครับสามตอนะครับ
อ่ะ
สามต่อสามต่อ ขออนุญาตแล้วป่ะ
ต้องบอกว่า
เข้าได้แล้วนะครับ
มาทุกคนเข้ามาเลยครับ
เต็นท์
จ้ะ
ฝากช่อง
ช่องอะไรครับ
ตามติดเต็นท์ครับ
ตามติดเต็นท์นะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ช่วยกดนะช่วยดันหน่อย ช่วยดันหน่อย
นี่นะครับเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่พัก
ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งแสน
โอ้ซองใหญ่กว่าเขาอีกนะ
หยอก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 
งั้นฝากดันๆให้ถึง200,000เลยว่ะ
คือสิให้ซองเล็กดันซองใหญ่วะ
นั่นหนูต้องฝากช่องใหญ่ด้วยนะคะหลานลุงพล
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ฝากช่องให้
ฝากช่องหน่อย
ต้องเรียกว่าไงลุงพล
ช่องอะไรครับพี่
เรียกว่าอะไร
ฝากช่องตามติดเต็นท์ด้วยนะครับนี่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 
อะไร
ฝากช่องเลยครับ
ฝากช่องอะไร
ตามติดเต็นท์นะ ฝากช่องตามติดเต็นท์ด้วยนะครับ
ฝากช่องตามติดเต็นท์ด้วยนะครับ
เยี่ยมยอด สุดยอดไปเดี๋ยวเลี้ยงน้ำ
ไปเบิ่งเลย สวยงามอะไรสวยงามเกียรติแล้วฝากนะครับ กันเลยยังกันเลย